ลุกมา อืม นี่ถึงวันกัดวันศุกร์ชิบหายเลยเดินไปเดินมา แล้วเกตไปไหนแล้ววันนี้
เก็บไปหน้างาน
เอาไปซ่อมด้วยในคันนั้นน่ะ ไอ้คันโลโก้เก่าอะ เงียบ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 อยู่งั้นน่ะ อ๋อ เจอแล้วมั้ง รำคาญชิบหายเลย <laughs> ไม่มี น่าจะตัวไอ้คลัตช์มันหรือเปล่ามันยังเงียบเงียบมันยังแซวคนขับอยู่เลยวันนั้นน่ะ แม่ อืม ตอนสเปรย์ยางมาไม่ทันเซ็งเลยเนี่ยวัยรุ่นเซ็งมากเลย ก็สามจุดศูนย์ G double cab แม่ เครื่องสามพันนะจ๊ะถึงจะมี วี เอส ซี นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ของช่างของนายช่างก็เครื่องเดียวกันเลยอ่ะ สามพันเหมือนกันเลยอ่ะ <laughs> ตีเลยตีเลย ตีเลย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตีอีกหน่อย ฝั่งนู้นตียังอ่ะพี่ ยังเหรอ เอาให้เสร็จแล้วแล้ว <laughs> อะไรกันนี้นะ เดี๋ยวลงไปแล้วปากทางด้วยนะพี่ <laughs> แม่จะได้ไม่ต้องเข้ามาลึก <laughs> อ้าวชิบหายแล้ว
ตรงนั้นมันเป็นโคตรวะ
เอาดีๆพี่
เออตรงตรงข้าวินางนั่นน่ะ
แสดงว่าปูเต็มไหมเนี่ยพี่ ใช่ปะไหลไปยันนู่นเลยตอนปูอ่ะ
เกือบเต็มเลย
เอาเหรอ
นี่ก็เรื่อยเยอะบางทีก็เรื่อยน้อย
เอาเหรอ <laughs> เห็นตีตรงกลางเห็นข้างๆไม่ตีเราก็งงไงพี่ <laughs> เนี่ยเป๊ะเป๊ะ สี่ถังหนึ่งนี่ใช้ได้กี่วันจะเนี่ย <laughs> ดึงเชือกครับดึงเชือก ผมเห็นรถปูยางรู้เลยเป็นเก่านอกเนี่ย เดี๋ยวรถบดพรุ่งนี้เหรอมาพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาคืนนี้ ใช่เหรอ พอดีไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็น แสดงว่าปูจากข้างในก่อนแน่เลยใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ถ้ามาจอดเนี่ย ผมเดาได้เลย <laughs> นี่โอ้ช่างนานเป็นคนวงไว้ใช่ไหมเนี่ยสุดยอดสุดยอด แจ๋ว นี่เป๊ะเฮ้ยตกใจ เฮ้ยตกใจ
เร็วสิ อยู่เนี่ยข้ามสะพานมาเนี่ย
อีกร้อยเมตรบอกงี้
ไม่ใช่ว่าคุณนะ
คน
เห็นเวลาเห็นเห็นรถปูยางป่ะนั่นแหละจอดนั่นแหละ
อ่าเหรอมาเหรอเดี๋ยวข้าไปดูปูยางกันดีกว่าเฮ้ยไปดูเขาลงรถกันดีกว่าเฮ้ย
ล้างกระแปงล้างอะไรเด้อ
มามาแล้วโว้ยรถบดล้อยาง โอ้คันนี้หกสิบปีฮีโน่ด้วยว้าว จะได้คันล่างหกเผาไม่ใช่คันนี้อ่ะ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมวิ่งยางนะพี่คันเนี้ยอย่าลืมมาวิ่งยางนะ วิ่งป่ะพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปวิ่งเครื่องจักรก่อน รอนะพรุ่งนี้อย่าลืมนะ <laughs> อย่าลืมมาวิ่งยางนะ โอ้โหกี่ตันคันนี้ แต่มันถ่วงได้อีกเยอะไหมเหรอ มันไม่ถึงสิบแต่ถ่วงได้ตั้งยี่สิบเอ็ดไหมเหรอมันถึงแค่ถ่วงอ่ะ อันนี้อะไรวะ อะไรวะยี่ห้ออะไรวะ อะไรวะ อ่านไม่ออก มันมีอะไรวะซาไก อะไรวะลืมชื่อว่ะ ยี่ห้อแปลกๆอันนี้มีจริงยี่ห้อแปลกๆที่พี่ซาไกมีเยอะ รถปูยางเมื่อก่อนเนี่ยก็มีหลายยี่ห้อนะพี่ ตอนนี้เหลือแต่สวิตโตมอลและแบรนด์ญี่ปุ่นอะ อ๋อฟูรุกาวะเออผมเมื่อก่อนไปเจอคันเก่าโลโก้เก่าแปะข้างอ่ะ อ๋อฟูรุกาวะนี่เอง โอ้ย มาอีกปะเนี่ย เดี๋ยวรอกลางคืนเลย ไม่ทันแล้วจะเข้าบ้าน <laughs> อ่า วันนั้นเปลี่ยนห่างนานจังอ่ะรอเป็นชั่วโมงเลย โอ้โหเหยียบยางเขาหายหมดเลยดูดิ <laughs> ลูดยางหายหมดเลย อ่าห่าง เอ็น ที เค สามเผานะจ๊ะ อ่า งีบปุ๊บ <laughs> งีบปุ๊บ เข้ามา เออ กลับยังวะวิโก้ เอาวะ เออ เนี่ยถ่ายเออถ่ายเงี้ยสวยดี อ่านะครับไปแล้วนะครับแหม เคยเจอคันนึงแต่รุ่นเก่ากว่านี้นะมันจะเป็นโลโก้เหมือนโล่อะแปะข้างๆเห็นปะไอ้ฟูรุคาวะเลยแหละ เดี๋ยวรอถ่ายวิ่งออกปากทางลูกเขาออกนี่หรือออกปากทางออกปากทางมั้งเดี๋ยวไอ้รอ
ยังมีคันไหนเติมน้ำมันแล้วมั้ง มียางมีร้าน
ดีนะถ้าวันนี้ไม่มานี่ดูอดเอามาลงเลยนะ
นี่มาเปล่า
มาแน่ๆแหละไม่ต้องห่วงหรอกยันเสร็จอ่ะ <laughs> ก็ดูเว้ยจะมาแบบงานลีนี่แหละรู้ป่ะ อาจจะมาสายๆนะเพราะเกี่ยวเข้าไปข้างใน เพราะปูข้างในก่อนไม่ใช่เหรอ ไล่ออกมาข้างนอกไม่งั้นโอ้โหแม่ไอคนส่งก็ไม่ยอมเข้าข้างในไงปวดหัว นี่ไงออกนี่มาตรงนู้นไง
ไม่โทรเรียกอ่ะ
เดี๋ยวรอถ่ายรูปกันดิ <laughs> อะไร เออก็จบคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอบคุณครับ เอาเลย คุณบาย มันเดๆลูกแพ้